สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่า เพิ่งจะตื่นนอนประมาณ แปดโมง แต่จริงๆไม่ได้ไม่ได้เพิ่งตื่นหรอก เพราะว่าตื่นมา สักพักแล้ว ตื่นมาครึ่งเกือบชั่วโมงแล้ว แล้วก็ออกไปเดินด้านนอกกับหลาน ไปเดินหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์อยู่ด้านนอก ก็เป็นวันแรกที่ตั้งใจจะทำคลิปเกี่ยวกับธรรมะ เพราะว่าอยากจะทำยูทูบเบอร์ให้มีรายได้ อ่า อ่า พอจับจ่ายใช้สอยจะได้มีเวลาทำ ทำส่วนตัว ทำกิจกรรมส่วนตัวที่เราชอบเรารักหลายๆอย่าง เพราะตอนนี้ค้าขายอยู่ ผมมีอาชีพค้าขายไง แต่ค้าขายเนี่ยรายได้ช่วงนี้แย่ แล้วทีนี้ มันต้องใช้กำลังนะ ใช้กำลังแล้วอายุเราก็มากขึ้น ก็เลยอยากมีรายได้ที่ว่าใช้ใช้แรงงานให้น้อย ใช้สมองให้มากหน่อย แล้วผมมีความชอบ มีความรัก มีความรู้เกี่ยวกับธรรมะอยู่หนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการนั่งสมาธิ อ่า ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะให้ธรรมะเนี่ยเป็นทาน สิ่งที่เราปฏิบัติ สิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นทาน กับสาธารณชน กับสาธารณชนทั่วไป แล้วทีนี้ยุคนี้มันเป็นยุคที่ว่า อ่า สื่อกันทางโซเชียลมีเดียหรือทาง ผ่าน YouTube เนี่ยมันจะได้ได้ผลและติดไว้ อ่า แต่ว่า บันทึกไว้ตลอดกาล ใครจะมาเปิดดูเมื่อไหร่ก็ได้ ผมก็จะพยายามสื่อให้ง่ายที่สุด ให้ปฏิบัติในชีวิตจริง ได้ง่ายที่สุดในฐานะของ ฆราวาสหรือคนธรรมดาที่มีครอบครัวมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ยังมีหน้าที่การงานอยู่ ยังไม่ใช่คนที่จะ พ้นจากภาระครอบครัวเพื่อที่จะไปบวชเป็นพระอะไรอย่างนั้น จะต้องเป็นคนที่ใช้ชีวิตจริงๆแบบผมเนี่ยใช้ชีวิตจริงมีลูกมีเมียมีครอบครัวมีงานมีการต้องรับผิดชอบแล้วก็ยังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่ซึ่งตอนนี้ผม ตั้งใจปฏิบัติรักษาศีลห้ามาได้ประมาณ เกือบเกือบสองปีละเกือบเกือบสองปี ประมาณเดือนมีนาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ก็จะครบสองปี ที่ รักษาศีลนี่ก็ไม่ได้ใช่เพื่อใครอ่ะแต่ว่ามันเกิดจากการตกผลึกในความคิด เราเราผ่านมาอายุปีนี้ห้าสิบเอ็ดครบเมื่อวันที่สิบสองพฤศจิกายนหกสิบสามเนี่ยห้าสิบเอ็ดปีพอดีครบบริบูรณ์ แต่เริ่มคิดได้เมื่อใกล้ๆอายุห้าสิบว่าคนเราเนี่ยควรที่จะ คือใช้ชีวิต เดี๋ยวจะเล่า ในคลิปต่อไปเล่าประวัติ ซึ่งก็ไม่จำเป็นหรอกแต่จริงๆถ้ามองมุมหนึ่งคือเขาเรียกว่าเป็น เป็นตัวอย่างตัวอย่างของคนคนหนึ่งซึ่งเราก็เรียนรู้ไว้หรือเราศึกษาไว้หรือเรารับข้อมูลไว้เพื่อมาเปรียบเทียบกับชีวิตเราแล้วก็ สามารถเลือกปฏิบัติ หรือเป็นอะไรที่สะกิดใจบางคนที่ผ่านมานาน แล้วก็ยังไม่ ไม่เข้าใจเรื่องธรรมะ ซึ่งผมมองย้อนจากตัวเองไปเมื่ออายุประมาณ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ย้อนกลับไป ซึ่งตอนนั้นผมไม่เข้าใจเลยเรื่องธรรมะ นับถือศาสนาพุทธก็จริง แต่ก็พยายามศึกษาหาความรู้ แล้วก็คิดทบทวนอะไรต่างๆ ว่า เฮ้ยเราเราเกิดมาเรามีพุทธศาสนาอยู่เนี่ย แต่เราทำไมไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพยายามศึกษา และทีนี้ที่สำคัญคือสิ่งที่จะทำให้เราหันมาศึกษาธรรมะคือปัญหา ปัญหาต่างๆที่เกิดในชีวิตเราอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการงาน ปัญหาเรื่องการเงิน ปัญหาเรื่องครอบครัว ทุกคนคิดว่าต้องมีแน่นอน ไม่มีเป็นไปไม่ได้ แต่จะมากจะน้อยจะหนักจะเบาอันนั้นก็แล้วแต่ แต่ผมมีก็มีมาบ้างไง มีบ้างเราก็เลยเอาธรรมะเข้ามาช่วย เราก็เลยศึกษาเรื่องธรรมะ สุดท้ายก็คือมันจะต้องเป็นคนพุทธก็คือ ทานศีลภาวนา ทานศีลภาวนาสามข้อปฏิบัติแค่นี้พอละ หมายถึงพื้นฐานนะ ถ้าเรายังไม่ลึกซึ้งเราเป็นคนพลเรือนธรรมดา ครับ ทานศีลภาวนา ทานก็คือการให้ทาน ทานทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นให้หมูให้หมาให้กาให้ไก่ หรือว่า ถวายภัตตาหารพระ ต่างๆ หรือช่วยเหลือคนต่างๆในรูปแบบต่างๆ ทาน อันนี้คร่าวๆนะครับ เพราะเป็นคลิปแรกเนี่ยเป็นการเรียกเหมือนไตเติ้ลก็แล้วกันเป็นการเปิดตัวแนะนำตัวทานเสร็จแล้วก็ไปศีล ศีลก็คือการรักษาศีล เอาแค่ห้าข้อพอ หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่ประพฤติผิดในกาม สี่ไม่พูดเท็จ ห้าไม่ดื่มสุราและของมึนเมา อันนี้ห้าข้อผมทำได้ เรื่องทานก็ทำมาตลอดชีวิต แต่เล็กๆน้อยๆแทบไม่รู้สึกเลยว่าทำไปเพื่ออะไร ศีลเนี่ย รักษาได้ โอกาสหลุดโดยไม่เจตนาก็มี ก็พยายามคิดว่ามันคือไม่เจตนา แล้วเราก็ เขาเรียกว่า ตั้งใจใหม่ ซึ่งโดยที่ว่าผิดเป็นโดยเจตนาเนี่ยของผมนี่ในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดมันไม่มีนะ มีแต่ว่าบังเอิญก็คือนั่นเป็นวิบากกรรมร่วมกันบางที่ทำให้ต้องมา ให้เขาเจ็บหรือฆ่าชีวิตเขา อันนั้นไม่ได้เจตนาแล้วก็เป็นเล็กๆ สัตว์เล็กๆ ทานศีล ศีลแล้วใช่ไหมครับภาวนา ภาวนาคือการ การ เขาเรียกว่าภาวนาคือ การบริกรรมพุทโธ การนั่งสมาธินั่นแหละ ก็คือการ ผมก็อยู่ในสายของ ศึกษาไปศึกษามาก็ศึกษามาหลายครูบาอาจารย์ แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้เรียนมา เรียนเพื่อปฏิบัติได้จริงเนี่ย แล้วก็ยังมีความสุข แล้วก็ไม่เป็นสายตึงเกินไปคือ สายหลวงปู่มั่น ลูกศิษย์สายตรงของหลวงปู่มั่นก็คือ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโล ครับผมหลานหลานเปิดประตูเข้ามาในห้องนอน อันนี้ห้องนอนนี้เป็นคลิปแรก หลวงพ่อวิริยังสิรินทโล ซึ่งตอนนี้เพิ่งจะได้ยศใหม่ก็คือ สมเด็จพระญาณนวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโล คลิปนี้ก็ประมาณหกนาทีกว่า วันนี้ผมขอเปิดตัวด้วยคลิปแรกแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วมันไม่ทันแล้วที่แรกจะแนะนำการนั่งสมาธิว่าผมทำอย่างไร เอานี้เดี๋ยวไปติดตามในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ หลานมาพอดี บ๊ายบาย บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายนะปุ๊บด้วยบ๊ายบาย